วันนี้มาเก็บผัก ในสวนของเราดีกว่านะนี่คือ ดอกแคฮะโอ้โห เห็นไหมฮะ ดกๆเลยเนี่ย นะดอกเล็กๆกำลังเพียบเลย เนี่ยกำลังเพียบเลยฮะ มาเก็บดอกแคกัน นี่
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ อยู่บ้านฮะ อยู่แฟลตเรามาหาผักของเราดีกว่านะก็เป็นแคเตี้ยนะของน้าเล็กที่ปลูกไว้ นะต้นไม่ได้สูงมากนะก็ประมาณสัก2 เมตรนี่แหละ ไม่ต้องกลัว ยังไงก็ไม่สูง เพราะว่าสูงเมื่อไหร่ตัดเมื่อนั้นฮะนะ ทำให้เตี้ยตลอด นี่แหละครับต้นแคเตี้ยของน้าเล็กฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเยอะหรือเปล่า ที่สวนเราก็มีอยู่3ต้นนะนู่น ฝั่งนู้นมันโดนบังด้วย ใบกล้วยมันก็เลย ไม่โตแล้วก็ไม่ออกดอก คือออกนะออกแต่ออกน้อยฮะ แต่ตัวนี้อยู่กลางแดดโล่งๆนี่ชอบเลยนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาเก็บ ดอกแคกันนี่ เห็นแล้วเสียดายก็เลยต้องมาเก็บกันหน่อยนะเพราะไม่งั้นก็ ทิ้งไปเปล่าๆยังไม่รู้จะไปทำเมนูอะไรเลย ดอกอวบๆทั้งนั้นเลยได้ฝนนะ ดอกสวยมากๆเนี่ย สุดยอดเลย เนี่ยเยอะ ดอก นี่ เตี้ยๆนี่ก่อน นี่ งามๆอยู่นะเนี่ย สวยอยู่ นู่น มันอยู่ในร่มมันเลยไม่ค่อยโตอ่ะ เนี่ยโดนบดบังหมดนะ ก็สวยอยู่นะ นี่ ก็มีทุกต้นแหละฮะแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยดก กำลังดอกตุ่มๆเล็กๆเยอะเหมือนกันนะ ฝักเขาก็ติดนะนี่ กำลังสวยเลย แต่ว่าพอปล่อยให้แห้งนะ แมงนะชอบจริงๆนะชอบไปกินเหลือเกิน นั่นเล็กจะเก็บเอาไว้ด้วยนะเก็บเอาไว้เพาะ ผลงานกันหน่อยฮะนะก็ถือว่าได้พอสมควรนะฮะเนี่ย ไปจิ้มน้ำพริกหรือว่าก็ไป ผัดหรืออะไรก็ได้นะ โอเคฮะโอเค นี่ก็เป็นผักในสวนของเราแหละ ปลูกไว้แค่3ต้นอันนี้ โอ้โห ได้ กินอย่างนี้ตลอดฮะนะไม่ต้องห่วง นี่แหละฮะแคเตี้ยของเรา ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ